ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่ชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็ไม่ได้เจอกันนานเพราะว่าที่ที่แล้วลืมอัด PODCAST ตอบได้ ตรงไปตรงมาไหมนะครับก็คือช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจริงๆวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่าไปอัดรายการหาหุ้นใส่หัวมานะครับแล้วก็ไปพูดคุยในฐานะ นักเขียนเนื่องจากทำงานอยู่กับการเขียนหนังสือบุ๊กแล้วก็อีบุ๊กนะครับก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับตลาดหนังสือ พอสมควรอะไรเงี้ยนะครับ ทางผู้จัดทางโปรดิวเซอร์ก็เลยชวนแบบว่าอยากให้ลองไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับหุ้น MEB หน่อยที่กำลังจะเข้าตลาดนะครับคราวนี้ก็เห็นว่าช่วงนี้นะครับก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร ก็เลยมาเล่าเรื่องตลาดหนังสือให้ฟังดีกว่าเผื่อใครกำลังจะมองหาแนวความรู้นะหรือว่าแนวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ industry opinion นะครับความเห็นในอุตสาหกรรมเนี่ยจะได้มีคนมาร่วมแชร์นะครับหลายคนอาจจะไม่ได้รู้จักตลาดหนังสือมากมายนักก็อาจจะสนใจหุ้นนี้แต่ไม่รู้จะหาข้อมูลจากไหนนะครับก็เล่าง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับว่าจริงๆตลาดหนังสือเนี่ยแบ่งเป็น2ก้อนใหญ่ๆนะครับก็คือก้อนที่เป็นตลาดหนังสือเล่มก็คือหนังสือที่พิมพ์ออกมานะครับก็จะเห็นตามหนังสือเล่มร้านหนังสือเนาะ B2S C1 นายอินนะครับคิโนคุนิยะซึ่งตรงเนี้ยเราก็คงเห็นแล้วเนอะว่าหลายๆหุ้นก็มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ง่ายๆสุดก็คือ C1 เนาะเห็นกันอยู่แล้วที่เป็นค่อนข้างจะเป็นร้านหนังสือเต็มตัวเลยนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงก็จะเป็นกลุ่ม e-book นะครับ e-book เนี่ยก็จริงๆที่หุ้นที่โดยตรงกับ e-book ที่สุดก็คือ MEB นะครับเพราะว่าถ้าพูดในเชิงของแพลตฟอร์มการจัดจำหน่าย e-book เนี่ย ตัว MEB ก็เป็นผู้ที่มีส่วนแบ่งตลาดเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ คราวนี้โดยตัวเลขทั่วๆไปเนี่ยนะครับตลาด e-book เนี่ยจะอยู่ที่ mature แล้วนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยตลาด e-book อยู่ที่ประมาณสัก 20-30% นะครับแต่ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังไม่ถึงนะครับก็อยู่ประมาณสัก 10% เนอะจากตัวเลขที่พอจะ explore กันได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังถ้าเชื่อว่าตลาดจะโตนะครับก็ยังพอจะมี room อีกระดับหนึ่งในการจะขึ้นไปนะครับคราวนี้เนี่ยพอมันมี2แบบเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ย ตลาดหนังสือก็จะเป็นตลาดหนังสือเล่มอย่างเดียวเลยนะครับยุคสมัยย้อนกลับไปสมัยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับพอสมาร์ทโฟนอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยตลาดอีบุ๊กก็เฟื่องฟูมากขึ้นนะครับเนื่องจากหนึ่งแหละก็มีความสะดวกสบายนะครับในการถือไปไหนก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องพกหนังสือเยอะๆรวมถึงหนังสือบางเล่มเนี่ยหายากอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้ามีอีบุ๊กก็จะสะดวกหน่อยนะครับ ข้อดีของ e-book อีกอย่างเนี่ยคือเรื่องของการจัดเก็บด้วยเนอะเพราะมันไม่ต้องมีห้องไม่ต้องมีเก็บ physical นะครับแต่ ประเด็นตรงนี้เนี่ยก็แลกมาด้วยความเสี่ยงบางอย่างนะครับเนื่องจากเวลาเราซื้อหนังสือเป็นเล่มเป็น physical เนี่ยเราก็ได้หนังสือเก็บไว้กับตัวเนาะมันจะหายจะเปียกน้ำจะโดนปลวกกัดจะโดนทิ้งหรือจะโดนเพื่อนยืมแล้วไม่คืนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราบริหารจัดการเองเนาะสมมติเราซื้อหนังสือมาแล้วทำหนังสือหายเราคงไม่โกรธร้านหนังสือถูกปะแต่ถ้าวันนี้เราซื้อหนังสือมานะครับแล้วก็คราวนี้อีบุ๊กอย่างเงี้ยมันต้องเก็บไปที่แพลตฟอร์มเนอะก็เก็บไว้ที่ MEB หรือว่าเก็บไว้ที่แพลตฟอร์มใดๆก็ตามที่เรารู้จักกันเนี่ยในเว็บไซต์ของเขาหรือในแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยสมมุติว่าหนึ่งเนี่ย MEB เลิกกิจการนะครับหรือว่าล้มละลายสมมุตินะ worst case สุดๆเลยหรือว่าเกิดปัญหาอะไรมากมายเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะหายไปด้วยนะหนังสือนั้นก็จะหายไปด้วยนะครับโดยความเข้าใจทั่วไปของผมนะซึ่งหนังสือใน MEB ก็จะอ่านได้แค่ในแอปพลิเคชัน MEB เนาะนะครับมันอ่านที่อื่นไม่ได้นะถ้าแอปพลิเคชัน MEB หายไปมันก็ไม่น่าจะอ่านได้เราไม่ได้เป็นไฟล์ใน PDF อยู่ในเมลหรือในอะไรนะครับมันก็เป็นความเสี่ยงในเชิงของความอยู่รอดของกิจการด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แลกมากับการอ่านอีบุ๊กนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้อีบุ๊กมันโตเนี่ยก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคน รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเติบโตมากับการอ่านคอนเทนต์ออนไลน์มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในทางโซเชียลมีเดียเองนะครับหรือว่าก็จะมีแอปพลิเคชันอ่านนิยายออนไลน์หรืออ่านบทความออนไลน์นะครับยกตัวอย่างอย่างลงทุนศาสตร์อย่างเงี้ยก็ชัดเจนว่าเป็นบทความออนไลน์คนอ่านบ่อยๆก็จะคุ้นเคยกับการอ่านออนไลน์หรือว่านิยายออนไลน์นะครับก็จะมีเจ้าตลาดอยู่อย่างธันวลัยเด็กดี Fictionlog Readerite นะครับเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางในการอ่านนิยายออนไลน์ซึ่งคนที่เป็นนักอ่านนิยายและเติบโตมากับตัวแพลตฟอร์มเหล่านี้แล้วก็จะคุ้นเคยกับการอ่านออนไลน์นะครับเพราะนี่คิดในความเป็นจริงเนอะอ่านหนังสือเล่มอ่ะมันไม่ฟรีนะครับอย่างมากก็คือยืมห้องสมุดเนอะแต่เราไม่สามารถเดินไปร้านหนังสือแล้วขออ่านฟรีได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยช่องทางออนไลน์นะครับมีนิยายเป็นล้านเรื่องนะครับแล้วก็มีเป็นแสนๆเรื่องที่ให้อ่านฟรีนะครับดังนั้นในมุมมองของคนที่สมมุติยังเด็กหรือยังไม่ได้มีแบบรายได้เยอะแยะเนี่ยถ้าเขาอยากอ่านนิยายเนี่ยการอ่านนิยายออนไลน์ฟรีก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยยุคสมัยเด็กเจนนี้เนี่ยเขาก็จะเติบโตมากับความคุ้นเคยกับการอ่านนิยายออนไลน์สำหรับคนที่อ่านนิยายนะครับวันหนึ่งการจะกระเถิบมาอ่านอีบุ๊กเนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเรื่องยากสำหรับเขาที่จะอ่านจากหน้าจอเนอะมันก็จะไม่เหมือนกับนักอ่านสมัยเก่าที่อ่านมากับหนังสือเล่มตลอดเวลาก็จะไม่คุ้นเคยที่จะต้องอ่านหนังสืออีบุ๊กยาวๆก็อาจจะรู้สึกแปลกประหลาดนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจในเรื่องของลักษณะสังคมที่เติบโตมาด้วยว่ามันเติบโตมาด้วยกันนะครับดังนั้นการอ่านหรือการอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุ้นเคยมากขึ้นนะครับ คราวนี้เวลาเราพูดถึงหุ้น MEB หรือพูดถึงตลาดอุตสาหกรรมเนี้ยนะครับงั้นเรามาพูดโปรหมายถึงว่าข้อดีที่ผมเห็นชัดๆก่อนแล้วกันนะวันนี้อาจจะไม่ได้ลงละเอียดนะครับเนื่องจากก็ไม่ได้อยากจะมาพูดหุ้นอะไรขนาดนั้นเพียงแต่มาเล่าธุรกิจนี้ฟังนะครับจริงๆตัวแพลตฟอร์มของ MEB เนี่ยมันมีความเป็น winner takes all ระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากตัวมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า network effect นะครับเวลาเราทำธุรกิจแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยมันต้องคิดถึงมุมมองของนักอ่านแล้วก็นักเขียนด้วยนะครับอย่างหนึ่งเลยนักอ่านเนี่ยง่ายที่สุดคือเขาไม่อยากซื้อหนังสือเก็บไว้หลายที่เพราะมันลำบากนะครับคิดสภาพว่าเราต้องมีแอปพลิเคชัน10แอปพลิเคชันเล่มนี้ เรื่องนี้จะอ่านต้องเปิดจากแอปนี้เรื่องนี้จะอ่านเปิดจากแอปนี้ถ้าเรามองส่วนตัวผมเองเนี่ยมีหนังสือใน MEB เนี่ยประมาณ1,000กว่าเล่มนะครับก็ สะดวกใจที่จะเก็บไว้แค่ไม่กี่แอปแอปเดียวยกเว้นบางเล่ม Exclusive กับแอปอื่นแล้วก็อาจจะยอมซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในความสะดวกสบายมันเก็บไว้ที่เดียวมันง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนนักเขียนเองเนี่ยก็มีความคิดว่าถ้าเราจะมาเขียนขายเนี่ยเราก็อยากจะขายในที่ที่มีนักอ่านอยู่เยอะๆนะครับ แล้วตัวของนักเขียนเองเนี่ยก็จะมีความสะดวกด้วยนะถ้าเขา รวมทุกที่อยู่ในแอปเดียวก็คือเวลาโปรโมทอย่างเงี้ยเอาง่ายเวลาแปะลิงก์เนี่ยเล่มนึงก็มีแค่ลิงก์เดียวมันก็ง่ายเวลาขายเนอะเวลาทำธุรกรรมหลังบ้านเวลาดูแลอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องวุ่นวายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็น network effect ว่าพอนักเขียนมาอยู่กันเยอะนักอ่านอยู่กันเยอะมันก็วนวนวนกลายเป็นเหมือนลักษณะของ Facebook Instagram YouTube อะไรพวกเนี้ยที่ content creator กับ คนที่เสพคอนเทนต์ก็มาเจอกันแล้วก็จะขับดันให้แอปพลิเคชันเนี่ยมันกลายเป็นลักษณะเหมือน winner takes all นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้มีผู้เล่นที่มาเขย่าวงการได้อย่างรุนแรงเช่นเหมือนตอน Netflix เนี่ยทุกคนก็คิดว่าโอ้โห Netflix เนี่ยเอาแน่นะหมายถึงว่ามันจะ takes all แล้วนะครับแต่ก็พอมาเจอ Disney Plus ก็ชะงักไปหน่อยนึงเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นรายใหญ่ถือคอนเทนต์ในมือเยอะนะครับอนาคตถ้ามี content creator บางคนที่โอ้โหเป็นผู้เล่นรายใหญ่มากแล้วไม่ให้ลิขสิทธิ์ใดๆกับแพลตฟอร์มอื่นเลยนะครับจะต้องขายกับเขาที่เดียวแบบนี้นักอ่านก็อาจจะไม่มีทางเลือกก็อาจจะต้องยินยอมที่จะต้องขายอีบุ๊กหลายที่หรือว่าอ่านอีบุ๊กหลายที่ก็ได้นะครับความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดในการจะอ่านหุ้นตัวนี้จะซื้อหุ้นตัวนี้แล้วมองข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยคือ behavioral change นะครับของตัวผู้บริโภคเองนะครับอย่าลืมว่าตลาดหนังสือเนี่ยเป็นตลาดที่หลายคนก็คิดว่า decline หรือเป็นตะวันตกดินมานานแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขจริงๆของตลาดหนังสือในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีการ expose แบบชัดเจนมันไม่มีการเปิดเผยนะครับเนื่องจากมันไม่ได้เป็นตลาดที่มีข้อมูลที่ละเอียดมากนักนะครับแล้วก็หลายๆช่องทางเนี่ยมันก็เป็นหนังสือทำมือหรือเป็นสำนักพิมพ์ขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขเนี่ยบางทีมันไม่ได้แน่นอนส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวเลขในงานสำนักหนังสือแห่งชาติเป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมการเติบโตอะไรเงี้ยนะครับแต่ซึ่งแน่นอนว่ามันใช้ก็ไม่ได้โดยตรงนะครับไม่ว่าจะทำเลขนาดอะไรพวกนี้มันก็ส่งผลทำให้ตัวเลขหนังสือเนี่ยมัน fluctuate เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่แล้วนะครับแต่ในคนในอุตสาหกรรมก็จะรู้ดีว่าหนังสือเนี่ยมันมีความ decline ถ้าเป็นเทรนด์นะคือเราตอบไม่ได้ว่าในปี2ปีเนี่ยมัน decline หรือมันแย่ลงหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเทรนด์ภาพใหญ่เนี่ยแต่ก่อนหนังสือพิมพ์กันทีละเป็นหมื่นเล่มนะครับปกหนึ่งเดี๋ยวนี้พันเล่มก็ต้องลุ้นว่าจะขายหมดไหมนะครับแต่มันก็มีอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าสมัยก่อนหนังสือไม่ได้เยอะนะครับคือพิมพ์หมื่นเล่มอะแต่มันไม่มีปกให้เลือกซื้อพิมพ์อะไรมาออกมาก็ต้องซื้อเนอะแต่ปัจจุบันหนังสือมันมีหลากหลายมากๆอะมันก็อาจจะแลกมาด้วยขนาดอุตสาหกรรมที่ ตัวการพิมพ์แต่ละปกเนี่ยไม่ได้เยอะแต่จำนวนปกมากขึ้นหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ย การจะกระโดดเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมหนังสือเนี่ยสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจมากๆก็คืออุตสาหกรรมหนังสือกำลังจะไปทางไหนทำไมงบการเงินร้านหนังสือ Physical Store ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ทำไมงบการเงินของ e-book ที่เป็นแพลตฟอร์มกลับโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจตลาดนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ลองไป learning ทำความรู้จักกันว่าจริงๆ ผมจะพูดเสมอนะเวลาวิเคราะห์ Five Forces Model หรือว่าวิเคราะห์อุตสาหกรรมวิเคราะห์บริษัทใดก็ตามเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนี่คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เปลี่ยนแล้วจะส่งผลหนักหนาเสมอนะครับหมายถึงว่าสมมติถ้าคุณซื้อหุ้นโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับคุณบอกว่าวันนี้มีโรงพยาบาลมาเปิดแข่งลดราคาแข่งลูกค้าเทไปอีกโรงพยาบาลนึงนะครับวันนึงถ้าเราลดราคาสู้ลูกค้าก็อาจจะกลับมาก็ได้นะครับนะสมมติเนอะมันเป็นแค่การแข่งขันในอุตสาหกรรมใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้ตัวของโรงพยาบาลอ่ะเกิด ประเด็นว่ามียาที่กินเม็ดนึงแล้วไม่ต้องรักษาได้อีกตลอดชีวิตเป็นอมตะเลยแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยเลยโรงพยาบาลเจ๊งแบบอย่างเงี้ยถ้าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนอย่างเงี้ยแน่นอนอย่างเงี้ยโอกาสที่จะกลับมายากมากซึ่งวันนี้มันเป็น question เองว่าตลาดหนังสือในประเทศไทยจะไปทางไหนต่อนะครับแล้วก็ตลาดหนังสือภาพรวมจะเป็นยังไงเขาจะทำอย่างไรกับตลาดที่มันไม่ได้เป็นการเติบโตชัดเจนแบบบางอุตสาหกรรมอย่างท่องเที่ยวหรือบริโภคอะไรเงี้ยนะครับที่มันมีทรายชัดเจนที่จะเติบโตแต่วันนี้ตลาดหนังสือมันเป็น question อะนะครับผมอยู่ในตลาดนี้ทำหนังสือขายหลายคนอาจจะเคยอ่าน stock lecture อ่านหนังสือ money lecture ของผมเนี่ยผมทำด้วยความรักทำด้วย passion นะผมไม่ได้ทำด้วยหวังว่ามันจะร่ำรวยเพราะรู้ว่าจริงๆมันก็ไม่รู้ว่าอนาคตคนยังจะอ่านหนังสืออยู่หรือเปล่าหรือว่าก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมอยู่ด้วยความรู้สึกอีกแบบนึงที่อาจจะไม่ได้หวังว่าจะเติบโตในธุรกิจนี้สมมุติว่าถ้าผมจะต้องทำแค่อาชีพเดียวเพื่อเลี้ยงทำมาหากินตัวเองเนี่ยผมอาจจะไม่เลือกการเป็น อยู่ใน business นี้ก็ได้นะครับอันนี้เลยเป็นแค่อาชีพเสริมเฉยๆนะครับวันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆจาก MEB นะครับ <laughs> จริงๆอยากให้เขาจ้างแต่เขาไม่จ้าง <laughs> พูดเล่นนะฮะก็จริงๆก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆแต่ก็อยากจะมาแชร์ความรู้กันเนื่องจากคิดว่าเรื่องนี้ผมอยู่ในอุตสาหกรรมมั้งแล้วก็อาจจะพอจะแชร์ไอเดียอะไรต่างๆให้ได้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะครับโดยเฉพาะเรื่อง valuation เนี่ยจริงๆผมจะพูดเสมอว่าหุ้นที่ดีอ่ะถ้าแพงเกินไปก็เป็นการลงทุนที่ไม่ดีหรือหุ้นที่ไม่ดีถ้าราคาถูกมากๆก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ดีก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะไม่สามารถมองมุมมองของบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือหุ้นใดหุ้นหนึ่งโดยปราศจากมุมมองด้าน valuation ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมไม่ได้แตะเรื่อง valuation เลยเพราะว่าไม่อยากจะชี้นำการตัดสินใจเนาะอยากให้คุณได้ไปลองศึกษาธุรกิจแล้วก็ลองทำ valuation เองนะครับใครชอบลักษณะการพูดถึงอุตสาหกรรมหรือหุ้นรายตัวมากขึ้นแบบนี้นะครับคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าหลายคนชอบรู้สึกว่าสนุกที่จะ explore อุตสาหกรรม explore หุ้นหรือว่าได้มุมมองใดๆจากผมไปเนี่ยก็เม้นไว้ว่าชอบหรือว่าอยากให้ทำอีกหรือว่าสนใจหุ้นไหนก็ลองพูดคุยกันถ้าผมมี sharing อะไรได้ก็จะมาแชร์กันนะครับซึ่งออกตัวไว้ได้เลยว่าถ้าจะมาคอนเทนต์ฝั่งนี้ต้องพูดได้เลยว่าเป็นความเห็นนะอาจจะถูกหรือจะผิดก็ได้นะครับผมก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งที่ก็มีความเห็นไปเรื่อยเปื่อยมี bias มีอคตินะครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นโอ้ machine เครื่องจักรนะครับก็ sharing กันเพื่อนคุยกันนะครับก็ไม่ได้มี intention ที่จะมาเชียร์ซื้อเชียร์ขายใดๆนะครับวันนี้ก็บอกเล่าไว้เพียงเท่านี้สนุกๆนะครับคุยกันในเรื่องที่ผมชอบและกันจริงเป็นคนชอบเรื่องหนังสือนะครับวันนี้พอจะพูดพอคิดว่าอยากพูดเรื่องหนังสือมันก็เลยอยากจะทำ PODCAST ขึ้นมาเลยนะครับงั้นก็ฝากไว้นะครับใครนะนี่ อันนี้โฆษณาส่วนตัวนะครับใครที่ศึกษาหุ้นนี้นะครับคุณไม่ลองใช้แอปพลิเคชันเขาไม่ได้นะครับคุณจะซื้อหุ้นเขาเนี่ยคุณต้องเข้าไปลองนิดนึงนะครับอย่างน้อยเนี่ยลองใช้แอปพลิเคชันเขาเปรียบเทียบกับแอปพลิเคชันอื่นว่า user experience user interface เป็นยังไงบ้างประสบการณ์การใช้มันซื้อง่ายจ่ายคล่องไหมมันอ่านแล้วมันสะดวกไหมถ้าเทียบกับหนังสือเล่มนะครับดังนั้นนี่ก็จะพูดได้เลยว่าหนังสือผมเกือบทุกเล่มมีวางขายในเมฟนะครับก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับตอนนี้มีช็อปช่วยชาติด้วยนะซื้อไปแล้วไปลดหย่อนภาษีนะครับหนังสือเล่มที่ขายดีๆก็จะมี Stock Lecture นะครับลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวนะมีทั้งแบบหนังสือเสียงมีทั้งแบบอีบุ๊กนะครับแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆคือมนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำนะลดราคาอยู่ 40% น่ะจาก250เหลือ150นะครับตอนนี้ถูกมากนะแล้วก็ถึงวันที่15กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับไปแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับผมจะได้มีเงินมากินขนมด้วยไหนๆเทปนี้พูดเรื่องเมฟตั้งนานเราไม่ได้เงินสักบาทเลยนะครับก็ช่วยอุดหนุนหนังสือผมหน่อยนะผมจะได้มีค่าขนมมากินข้าวมาจ่ายค่าตัด PODCAST จ่ายค่าสปอนเซอร์ใดๆหมายถึงว่าค่าพวก subscription ที่ต้องเสียในการทำ PODCAST นะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครชอบอย่าลืมนะทักทายกันมาได้แล้วก็คอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์ใน YouTube นะครับเนื่องจากอ่านสะดวกสุดเนอะช่องทางอื่นมันอ่านยากนิดนึงนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยผมก็จะหาคอนเทนต์มาบ่อยๆละกันถ้ามันเป็นมาทางนี้อาจจะคุยง่ายขึ้นนะผมก็จะโม้อะไรไปเรื่อยเปื่อยนะใจเย็นๆนะคอมเมนต์บางทีถ้าแบบ ไม่เห็นไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรครับคนเราเห็นต่างกันได้เนอะผมไม่ได้บอกความคิดผมถูกเนอะทุกอย่างใน PODCAST ผมเป็นความเห็นส่วนตัวอยู่แล้วซึ่งผมจะออกตัวตลอดว่ามันไม่ได้ถูกต้องเสมอไปหรอกครับคุณสามารถตัดสินใจได้ตามสิ่งที่คุณคิดว่าใช่ถูกต้องต้องการเนอะนะครับดังนั้นมีอะไรพูดคุยกันแล้วก็ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะเผื่อผมจะได้มาจัดอีกแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากได้ความรู้ทั่วๆไปก็เดี๋ยวผมหาช่วงเวลาละกันว่าคอนเทนต์แบบไหนดีนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะมาแค่ทีละเทปละกันเนื่องจากตอนนี้งานมันหนักหน่วงเหลือเกินนะครับก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองไปศึกษากันดูเนาะจะซื้อไม่ซื้ออย่างน้อยได้ศึกษาได้ความรู้เพิ่มเติมผมว่าก็เป็นไอเดียที่ดีกับการเป็นนักลงทุนแล้วแหละนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับหวังว่าจะมีความสุขกับลงทุนศาสตร์ PODCAST นะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST